สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกุหลาบมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีแดงสองเส้นนะคะ แล้วก็สีขาวสองเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นทั้งสองด้านตัดให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำทั้งสี่เส้นค่ะมาเรียงให้เสมอกันนะคะ จากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับไว้ก็คือเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะพับมาได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ วางลงไปนะคะ เราจับเส้นที่หนึ่งมาเป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะจับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาทะลุออกทางขวามือค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นนะคะออกมานะคะเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เราก็จับตั้งขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีแดงค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็เส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสีแดงนี่นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีแดงค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เริ่มจากเส้นสีแดงนะคะ เป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ เราก็พาดเส้นที่สองนะคะ เส้นสีขาวไปด้านหลังเส้นสีแดงค่ะ หลังจากนั้นเส้น ที่สามเส้นสีแดงก็พาดทับเส้นที่สองลงไปนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พาดทับเส้นสีแดงลงไปค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เส้นสีขาวเส้นสุดท้ายค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ลอดใต้สามเส้นนี้มานะคะ เนี่ยค่ะ ลอดมาแล้วนะคะ เราจะนำมาสอดนะคะ ที่ใต้ล่างนะคะ เส้นสีขาวค่ะ หรือกลวยสีขาวนะคะ เนี่ยค่ะ กลวยสีขาวสอดลงไปนะคะ ที่ตรงเส้นสีแดงค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราสอดลงไปนะคะ ด้านหน้าของเส้นสุดท้ายคือเส้นสีขาวค่ะ เนี่ยค่ะ พอลอดลงมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอลอดลงมาแล้วก็จับมาสอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกสีแดงค่ะ เราก็จะปล่อยไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ ก็คือที่เราทำชิ้นสีขาวต่อไปด้านบนก็เป็นสีแดงค่ะ ก็ลอดด้านล่างมานะคะ แต่ว่า เส้นสีแดงต้องอยู่ด้านในเส้นสีขาวนะคะ ที่เราทำเส้นแรกนะคะ อยู่ด้านในนะคะ หลังจากนั้นเมื่อกี้เราสอดตรงเส้นสีแดงไปแล้ว ต่อไปเราสอดเส้นสีขาวค่ะ สอดเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นสีขาวค่ะ ลอดใต้ล่างเส้นสีแดง แต่เส้นสีขาวต้องอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็เมื่อกี้สอดลงไปแล้วที่เส้นสีขาว ต่อไปก็สอดเส้นสีแดงค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ อยู่ด้านในนะคะ ของทุกเส้นนะคะ อยู่ด้านในเลยค่ะ อยู่ด้านในเลยค่ะ แล้วก็เรามาสอดนะคะ ใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ทีนี้นะคะ ได้ลักษณะแบบนี้ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้กระชับได้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ